สวัสดีค่ะ ช่อง Mom Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มจิ้งหรีดไข่ ฟาร์มคุณแม่กันนะคะทุกคน ช่วงนี้ทางเราก็หยุดอัดคลิปไปเป็นเดือนเลยนะคะ ก็อยู่กับการปลูกต้นกล้วยนะคะ ให้จิ้งหรีด แล้วก็วันนี้เราจะมาทำการติดตามผลทดลองการเสริมผักนะคะ ก็คือการให้ต้นกล้วยสับผสมอาหารกับจิ้งหรีดนะคะ ให้วันละ1มื้อทุกวันนะคะ ให้ตอนเช้า ต้นกล้วยสับผสมอาหารก็คือ ต้นกล้วยสับละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ผสมหัวอาหารนะคะ ตอนนี้จิ้งหรีดก็อายุเข้า 25 วันแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนการเจริญเติบโตก็ตัวจะเท่าๆกันนะคะ การแตกไซส์นี่ก็คือ การมองด้วยตาเปล่านี่ก็คือจะแตกไซส์น้อยมากนะคะเพื่อนๆ ถือว่าสำเร็จไปในช่วงหนึ่งของจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะคะ ลูกชายนะคะ เล่นเสียงดังมาก แล้วก็ช่วงนี้อากาศจะร้อนมากนะคะเพื่อนๆ ทางเราก็จะได้ทำการรดน้ำใต้บ่อจิ้งหรีดนะคะ ก็คือให้ความเย็นกับบ่อจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็การตายในบ่อนะคะ ในภาพรวมๆที่เห็นนะคะเพื่อนๆ การตายก็จะมีบ้างนะคะ อีก 2-3 วันนี้ก็จะเก็บขี้จิ้งหรีดนะคะออกบ้างนะคะ เพื่อลดความร้อน ลดแก๊สในบ่อนะคะ ทางฟาร์มเราก็จะทำประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือถาดน้ำถาดอาหารเราก็ยังให้แบบเดิมอยู่นะคะ ก็ทางฟาร์มอื่นเขาก็จะให้แบบท่อแป๊บนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็ให้จิ้งหรีดกินน้ำ ทางเราก็ยังให้ในแนวเดิมๆเลยนะคะ ให้จิ้งหรีดดูดน้ำในกาบมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศรอบๆในบ่อนะคะ ทางเราก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือที่ว่าต้นกล้วยสับละเอียดนะคะ ที่เราผสมอาหารนะคะ ให้จิ้งหรีดกิน เราก็จะให้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ว่าตอนใกล้จับนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ตัวจะแตกไซส์หรือเปล่า ตัวจิ้งหรีดจะโตหรือเปล่านะคะ จะโตได้ขนาดไหน ยังไงเราขอฝากช่องเราด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆคอยติดตามช่องเราอีกทีนะคะ จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คืองานเสริมของแม่บ้านอย่างเรานะคะ ยังไงฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ